ต่อกันที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ สนามบินภูเก็ตค่ะ พร้อมอำนวยความสะดวกนะคะในการเดินทางแก่ผู้ที่โดยสารในช่วงของวันหยุดยาวต่อเนื่อง คาดว่ารองรับผู้โดยสารและเที่ยวบินได้เท่ากับปี 2562 ค่ะ นายมนชัยตโนดนะคะผู้อำนวยการท่าอากาศยานภูเก็ตค่ะ เปิดเผยว่าในช่วงระหว่างวันที่ 28 กรกฎาคม ถึงวันที่ 2 สิงหาคม 2566 ซึ่งก็เป็นวันหยุดยาวนะคะ ติดต่อกัน 6 วันท่าอากาศยานภูเก็ต คาดการว่าในช่วงวันดังกล่าว จะมีตัวเลขผู้ที่โดยสารทั้งในประเทศและระหว่างประเทศ ใช้บริการภายในท่าอากาศยานภูเก็ตเทียบเท่ากับปี 2562 โดยในปัจจุบันจำนวนนักท่องเที่ยวภายในประเทศอยู่ที่ประมาณ 80% ส่วนนักท่องเที่ยวระหว่างประเทศอยู่ที่ประมาณ 70% ซึ่งศักยภาพของสนามบินภูเก็ตสามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาในช่วงของวันหยุดยาวนี้ ขณะที่การสัญจรทางอากาศสนามบินภูเก็ตสามารถรองรับปริมาณเที่ยวบินไปกลับได้เท่ากับปี 2562 เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ในการอำนวยความสะดวก ด้านบริการรถสาธารณะนะคะทางอากาศยานก็ได้มีการประสานไปยังผู้ประกอบการอาทิรถแท็กซี่รถลิมูซีนรถบัสนะคะในการที่จะเตรียมรถให้พร้อมเข้ามาให้บริการแก่ผู้โดยสารในช่วงดังกล่าวให้เพียงพอต่อจำนวนผู้ที่ใช้บริการที่เพิ่มมากขึ้น
ท่าอากาศยานภูเก็ตเนี่ยก็มีความพร้อมนะครับ ถ้าเทียบกับปี 62 แล้วเนี่ยตอนนี้เราปริมาณการจราจรทางอากาศเนี่ยยังไม่เท่ากับปี 62 ซึ่งตอนนี้เราคืนศักยภาพ ทุกระบบให้คืนมาเทียบเท่ากับปี 62 แล้วนะครับ ก็ ให้ความมั่นใจกับผู้เดินทางนะครับ ว่าท่าอากาศยานก็สามารถรองรับการจราจรทางอากาศได้เช่นเดิม
ขณะเดียวกันค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยททท.สำนักงานภูเก็ตได้เปิดเผยช่วงวันหยุดยาวว่าจากการสอบถามกลุ่มตัวอย่างโรงแรม30%ของแต่ละพื้นที่ท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตซึ่งมีจำนวนห้องพักทั้งหมด 101,556 ห้องจากจำนวนโรงแรม 1,890 แห่งโรงแรมส่วนใหญ่ปิดปรับปรุงในช่วงโลซีซั่นมีอัตราการเข้าพักเฉลี่ยอยู่ที่65.87% และมีวันพักเฉลี่ย1.74 วันซึ่งไม่รวมวันที่ 31 กรกฎาคมเนื่องจากเพิ่งถูกประกาศเป็นวันหยุดโดยมีจำนวนผู้เยี่ยมเยือน 234,035 คนต่อ เป็นครั้งนะคะแบ่งเป็นนักท่องเที่ยวคนไทย 80,687 คนและนักท่องเที่ยวต่างชาติ 153,348 คนคาดว่ามีรายได้สะพัดเฉลี่ย 2,208 ล้านบาทแบ่งเป็นคนไทยค่ะ 619.41 ล้านบาทและนักท่องเที่ยวต่างชาติ 188.59 ล้านบาท ซึ่งกลุ่มนักท่องเที่ยวเรียงตามสัญชาติ 5 อันดับ ยกเว้นไทยได้แก่จีน รัสเซีย ออสเตรเลีย อินเดีย และสิงคโปร์ค่ะ